สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลงแอปพลิเคชันสำหรับ iDevice ทั้งหมดครับ iPhone iPad iPod นะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะลงแอปได้ เราต้องมีไฟล์ที่เป็น .ipf เอ้ยโทษนะครับ .ipa ก่อน .ipa ซึ่งไอตัวสกุลเนี่ยจะเป็นสกุลของ iDevice โดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถติดตั้งใน iPod iPad หรือแม้กระทั่ง iPhone ก็ได้นะครับ แล้วก็โปรแกรมพื้นฐานก็จะมี iTunes นี่คือสำคัญที่สุดเลย แล้วก็ iFunBox ซึ่งเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลด iFunBox ได้จากเว็บนี้นะครับ www.i_funbox.com เปิดออกมาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ขึ้นมา ก็ให้เพื่อนๆกดที่ดาวน์โหลดเลย แล้วกดดาวน์โหลด รอสักแป๊บหนึ่ง แล้วกดเปิดขึ้นมาเลย ก็แบบ ซึ่งก่อนที่เพื่อนๆจะเปิด iFunBox เพื่อนๆจะต้อง ต่อสายซิงค์ระหว่างiPad iPod iPhone กับเครื่อง MacBook หรือ คอมปกตินะครับ PC ปกติ แล้วก็กด เปิด iFunBox เลย เปิดแล้ว รอข้างๆเนี่ยก็ให้เพื่อนๆสังเกตซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือนี่ตรงนี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆกดที่ install app install ซึ่งเพื่อนๆจะมีตัวเนี้ย ต่อเมื่อเพื่อนๆใน iDevice ของเพื่อนๆต้อง jailbreak เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จากนั้นก็ไปคลิกขวา แล้วก็ไปที่ copy from PC ยังเลือกไฟล์มาเลยเหมือนผมเลือกไอ้นี่ ก็กด open มา ก็จะได้ไฟล์ที่ผมเข้าไป นี่มาหนึ่งไฟล์ จากนั้นก็ให้ไปดูใน iPod iPad หรือ iPhone แต่ผมได้ให้ดูใน iPad ก่อนนะครับ ครับก็หลังจากที่เพื่อนๆได้ copy ไฟล์ iPA นะครับลงใน ตัว iFunBox แล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมากดตรง install ที่เราตั้งบนเครื่องมาเลยนะครับ จากนั้นก็ลองหากดที่ดาวน์โหลด ลองหาไฟล์ที่เราลงไปเมื่อกี้ มันของผมก็จะเป็นAnatomy Motion นี่นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลย แล้วกด install เข้าไป จากนั้นก็เสร็จสมบูรณ์การติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับ